สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ JAY B GOT เซเว่น อากาเซ่อยากมาไทยบ่อยๆเพื่อตอบแทนความรักคลิปบินลัดฟ้ามาเปิดตัว JAY B X คามิเนียในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์คามิเนียสำหรับ JAY B GOT เซเว่น หรือ JAY B ที่กลับมาประเทศไทยตามคำสัญญาที่เคยได้ให้ไว้กับอากาเซ่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่ง JAY B ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่ามาเมืองไทยมาทำอะไร สวัสดีครับผม ก็อต เซเว่น JAY B ครับผมได้เป็นพรีเซนเตอร์คามิเนียแบบที่พี่ๆเห็นกันนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้ส่ง message ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยมีการไปถ่ายโฆษณาใช้เวลาสองวันเต็มอยากให้เล่าบรรยากาศ โอกาสครั้งแรกที่ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ช่วงการถ่ายทำสนุกสนานเฮฮากันมากๆเลยจะได้เห็นภาพยนตร์โฆษณาและภาพนิ่งที่ถ่ายทำไปเมื่อไหร่ จะบอกว่าเร็วๆนี้แต่ยังบอกไม่ได้ว่าวันไหนอยากให้ทุกคนติดตามรอดูไลฟ์สไตล์ของ JAY B เป็นยังไง ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอดูแลสุขภาพใช้ชีวิตเต็มที่ทั้งทำงานการพักผ่อนดูแลตัวเองยังไง แบบที่บอกไปเมื่อกี้ครับผมเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ดูแลสุขภาพคือช่วงนี้พยายามลดน้ำหนักอยู่จะออกกำลังกายเน้น cardio boxing บ้างทานอาหารเสริมบ้างพูดถึงแฟนๆวันนี้แฟนๆมารอกันเยอะมาก ไม่รู้จะขอบคุณยังไงไม่รู้จะขอบคุณยังไงด้วยคำพูดเพราะรู้สึกว่าขอบคุณมากๆจริงๆอยากหาโอกาสตอบแทนความรักของทุกๆคนจะเตรียมอัลบั้มดีๆและ performance ดีๆมีประโยคภาษาไทยที่ฝึกมาไหม เรียนภาษาไทยมาครับครั้งนี้เรียนมาเพิ่มเป็นคำใหม่ใช้ชีวิตที่ชอบกับสุขภาพที่ใช่เพราะคำนี้เป็นคำที่ใช้ในการถ่ายตั้งใจจำมามากๆตอนนี้ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่มาทัวร์เมืองไทยจำช่วงเวลาไหนได้ดีที่สุด จำได้ทุกๆ moment เลยช่วงคอนเสิร์ตแต่ที่จำได้มากที่สุดคือตอนครั้งแรกที่มาถึงประเทศไทยแฟนๆมารอเยอะมากๆอยากขอบคุณแฟนๆอีกครั้งและคิดในใจว่าอยากมาประเทศไทยบ่อยๆมากขึ้นเพื่อหาโอกาสมาหาทุกคนบ่อยๆมากขึ้นแล้วก็มาตอบแทนความรัก ห้าสิ่งที่พกติดตัวเวลาเดินทางไปทัวร์มีไดอารี่พกไว้ตลอดครับอุปกรณ์เกี่ยวกับเพลงฟังเพลงและไว้แต่งเพลงกล้องฟิล์มและหนังสือครับ ใกล้ปีใหม่แล้วอยากให้รีวิวตัวเองในปีนี้หน่อยปีนี้รู้สึกได้ทำอะไรหลากหลายแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากๆได้มีโอกาสทำงานหลายๆอย่างเรียนรู้หลายอย่างทำให้ผมรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมและเป็นคนที่ขยันขึ้นมากทำทุกอย่างให้ขยันได้มากที่สุดแล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อจะรู้ในทุกด้านมากที่สุด อยากขอพรอะไรมากที่สุดในปีหน้าปีหน้าอาจจะมีช่วงที่เราอาจจะต้อง say goodbye สักพักหนึ่งหวังว่าทุกคนจะรอแล้วช่วงที่ทุกคนรออยากให้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรักชีวิตตัวเองให้มากขึ้นมีความสุขมากขึ้นและดูแลตัวเองให้ดีดูแลตัวเองให้ดีด้วย อยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้าง ผมจำได้ว่าเคยสัญญากับแฟนๆไว้ว่าจะกลับมาหาทุกคนเร็วๆนี้ให้เร็วที่สุดเลยแล้วผมก็โชคดีและมีความสุขมากสุขมากที่มีโอกาสนี้ที่ได้รักษาสัญญาที่เคยพูดกับแฟนๆไว้ อยากขอบคุณคามินเนียที่ให้โอกาสผมได้มาประเทศไทยอีกครั้ง และขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่คอยให้ความรักอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพดีๆมีความสุขครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ